สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผม khunnithi เช่นเคยนะ เราก็ยังอยู่กับเกม Summoners War Sky อันนี้นั่นเอง วันนี้ผมจะพาทุกคนมารีวิวเจ้าเห้งเจียหรือว่าลิงธาตุลมนะ ก็ต้องบอกเลยว่าตัวนี้ถูก buff มาจาก lead เลือดเป็น lead speed นะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะ buff มาให้มันเก่งขึ้นหรือว่ามันอ่อนลงนะ แต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่าการที่ buff มาเป็น lead speed เนี่ยมันทำให้เราสามารถ draft ตัวเล่นทีมกลางๆได้ง่ายขึ้นนะ เพราะว่าเมื่อก่อนมันเป็น lead เลือดเนี่ยมันก็จะเหมาะกับการเล่นทีมรับใช่ไหมแต่พอมันเป็น lead speed เนี่ยผมลองใส่ rune ให้มันเนี่ยรู้สึกว่าโอ้ยเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยแล้วก็เก่งขึ้นด้วยสำหรับการที่เปลี่ยนเป็น lead speed นะ โอเค ทุกคนเดี๋ยวเรามาดู skill แรกเลยนะว่า skill แรกเนี่ยมันทำอะไรได้
Pay to Win Top Up ร้านเติมเกมที่จริงใจปลอดภัยราคาถูกเติมเร็วทันใจแน่นอน หากมีปัญหาคุณสามารถติดต่อแอดมินได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งทาง Line และ Facebook ทั้งยังมีเกมให้เพื่อนๆเลือกอีกมากมาย อย่าลืมใส่ code ไนน์ เค เอ็น ที เป็นการสนับสนุนช่อง khunnithi อีกช่องทางหนึ่งลิงก์เติมเงินอยู่ใต้คลิปเลยจ้า
skill แรก skill แรกของเขาเนี่ยก็คือการตีธรรมดาแล้วก็ติด stun นะ ไม่มีอะไรเลย ตีธรรมดาแล้วก็ stun แต่เดี๋ยวมันจะไป combo กับตัว passive ของเขานะ เพราะว่า passive ของเขาเนี่ยมันสามารถเคาน์เตอร์ได้ skill สอง Lightning Monkey นะทุกคนก็คือ skill นี้มันเป็น skill ที่สามารถเปิดเกราะแตกได้ แถมเราจะได้เกจเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วย ซึ่งการที่มันได้เกจอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันทำให้เวลามันโดน buff แดงเนี่ยแล้วเวลาเราแทงไปใช่ไหมมันก็จะถึง turn ของตัวเองเร็วขึ้น รวมถึงถ้าเกิดมันติด glancing อยู่หรือว่าการติดฉลับเนี่ยเวลามันแทงกลับไปปุ๊บเราก็ได้เกจมา ห้าสิบ ใช่ไหมซึ่งแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็ล้างออกไปแล้วทุกคนซึ่งมันดีมากเลยแล้วมีโอกาสเปิดเกราะแตกด้วยนะโอ้โหตัวทำ damage ของเราก็ซ้อนได้ดีขึ้นเลยอ่ะต่อไปเป็น Stone Monkey นะทุกคนก็คือ skill นี้เป็น skill ติดตัวนะเป็นเป็น passive ตัวละคร ความสามารถของเขาเนี่ยคือลด damage ที่ได้รับเนี่ย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็เราสามารถแบบไม่ต้องทำเลือดเยอะมากทำเลือดแค่แบบประมาณนึงเพื่อที่จะให้มันมีเลือดหน่อย มันก็โดน damage ไม่แรงมากเลยเพราะว่ามันลด damage ไป สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วมีโอกาสที่จะเคาน์เตอร์อีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อพรรคพวกโดนโจมตีนะถ้าเรามี สี่ ตัวนี่แบบโดนตีโดนตีใช่ไหมมันก็มีโอกาสที่จะเคาน์เตอร์กลับไป แล้วการที่เคาน์เตอร์ของเขาเนี่ยมันสามารถลบ buff หนึ่ง buff ได้ด้วยนะทุกคนบวกกับมันสามารถไปเอา combo กับ skill หนึ่งของเขาก็คือเนี่ยการตีธรรมดาลบ buff แล้วก็มีโอกาสที่จะ stun ด้วยทั้งสองอย่างเลยลบ buff stun ลบ buff stun อะไรเงี้ยแต่มันก็เป็นแค่โอกาสนะทุกคนมันไม่ได้ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็เก่งเก่งเก่งส่วนตัวผมก็รู้สึกว่ามันเก่งนะเป็นตัวป่วนกึ่งแท้งหน่อยๆ damage นิดๆอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าใน อาร์ ที เอ มันเป็นตัวละครที่ดีมากๆเลย ส่วน lead ตอนนี้ปรับมาเป็น lead speed อย่างที่ผมบอกไปเลยว่าตอนที่มันเป็น lead เลือดเนี่ยผมแทบจะไม่ได้เล่นเลยทุกคน แต่ว่าตอนที่มันเปลี่ยนมาเป็น lead speed เนี่ยผมกดบ่อยมากเลย เพราะว่ามันสามารถ draft ตัวที่สามารถเล่นทีมกลางๆได้ แล้วก็เลี้ยวไปเล่นตัวทีมบุกได้เล่นตัวทีมรับได้อะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่ามันเก่งขึ้นนะโอเคงั้นทุกคนเดี๋ยวเราไปดู rune ใน อาร์ ที เอ ที่ผมใส่อยู่เลยแล้วกันเนาะโอเคครับทุกคนสำหรับ rune อาร์ ที เอ ของผมเนี่ยผมจะใส่เป็น อี เอ็กซ์ Will นั่นเอง ซึ่งทำไมถึงใส่ อี เอ็กซ์ Will ใช่ไหม เพราะว่า rune เซตเนี้ยมัน stat สวยที่สุดแล้ว แต่ก็ต้องบอกเลยว่าไอ้เจ้าเฮงเจียเนี่ยมันสามารถใส่ rune ได้หลายแบบมากเลยนะ บางคนก็ใส่ stun อย่าง ไอ ดี เด็กผมเนี่ยผมก็ใส่เป็น stun เหมือนกัน stun แบบ rune stun เลยแล้วก็ใส่ rune counter อย่างก่อนหน้านี้ผมก็เคยมีบาง ไอ ดี ที่ใส่เป็นสามเคาน์เตอร์เหมือนกัน คือ rune เนี่ยไอ้เจ้าเห้งเจียเนี่ยมันแล้วแต่เลยว่าเราจะใส่แบบไหนนะ เออมันอยู่ที่ rune ของเราด้วย แล้วก็ตำแหน่งที่เราจะเอาให้มันไปเล่นด้วยนะ แต่ก็ต้องบอกเลยว่าตัวเห้งเจียของผมเนี่ยมันเป็นตัวกึ่งกึ่ง damage ตัวป่วน แล้วก็มีความถึกหน่อยๆนะ ไม่ได้เป็นแบบแท้งจ๋าเลยอะไรเงี้ย ผมเล่นมันตัวแบบตัว damage ด้วย เพราะว่าปกติแล้วผมเล่นทีมรับนะ ตัว damage ก็จะไม่ค่อยมี ก็เลยอยากให้ไอ้เจ้าเห้งเจียเนี่ยเป็นตัว damage ด้วย โอเค ทุกคนเดี๋ยวเรามาดู stat กันเลยแล้วกันว่าผมทำประมาณไหนเลือดก็ทำไว้ที่ประมาณ สองหมื่นเนี่ยทุกคนจริงๆผมอยากได้ สองหมื่นห้าพัน นะ มันจะได้มีความถึกขึ้นมาหน่อย ส่วน Attack เนี่ยตัวของผมมันจะ Attack เยอะเพราะว่าผมให้มันเป็นกึ่งกึ่ง carry ด้วยนะ ก็คือเป็นตัวแบบตัวทำ damage ด้วย เพราะปกติแล้วตัวแท้งในทีมมันเยอะแหละก็เลยดัน damage เยอะหน่อย แต่จริงๆ ถ้าเกิดใครอยากทำน้อยกว่านี้ก็ได้นะทำสัก หกร้อย ก็ได้ทุกคนแล้วไปลงเลือดเยอะๆแทนมันจะได้มีความถึกมากๆ แต่เอาจริงๆปกติแล้วมันก็ถึกอยู่แล้วนะ เพราะด้วย passive ของเขาเนี่ยมันลด damage สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ defense ก็ทำไปที่ ห้าร้อย ส่วน speed เนี่ย speed ผมไม่อยากให้มันต่ำกว่าร้อยทุกคนใครที่แบบทำ speed ก็ให้มันสัก ร้อย ก็ได้ แต่ผมเห็นบางคนก็ยิงทำลิง speed เยอะๆเหมือนกันนะมันจะได้แบบเข้า turn ไวๆอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วผมว่า skill สองของมันเนี่ยมาตีแล้วมันได้เกรดอยู่แล้วอะตอนที่เรากระทุ้ง skill สองไปมันได้เกรด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมมันก็เข้า turn เร็วอยู่แล้ว ส่วน cri rate ผมก็ทำเป็น cri ร้อยไปเลย เพราะว่าอย่างที่บอกไปเราทำเป็นตัวกึ่งๆตัว damage ด้วย จังหวะที่มันสวนเนี่ยมันจะได้มี damage แบบแรงๆนะเราจะได้ไม่ต้องแบบรอถึง turn ตลอดเพราะด้วย rune เราใส่เป็น rune EX กันนะส่วนช่องนี้ช่องนี้ผมจะใส่เป็น cri dam นะ cri rate ร้อยส่วนแม่นเนี่ยแม่นผมแนะนำให้ทำสัก ยี่สิบ นะอย่างน้อย ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นะหรือถ้าเกิดใครทำได้เยอะกว่านี้ก็คือดีแหละแต่อย่างน้อยอย่าอย่าต่ำกว่า ยี่สิบ เพราะไม่งั้นเนี่ยจังหวะที่มันเคาน์เตอร์ไปเนี่ยทุกคนมันจะไม่ติด stun แล้วก็ไม่ลบ buff ด้วย ซึ่งมัน ก็จะดึงประสิทธิภาพของ skill ได้ไม่เต็มที่นะ ก็เลยอยากให้ทุกคนทำแม่นไปด้วย โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปดู artifact ที่ผมใส่นะ ต้องบอกก่อนว่า artifact ผมมันยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ แต่ก็ใส่ไปก่อน อ่ะสำหรับข้างขวา ข้างขวาผมจะใส่เป็นแม่น skill หนึ่งก็คือใส่เพื่อที่จะให้มัน stun บ่อยๆ จังหวะแบบสวนเนี่ยก็ลบ buff ได้ก็ stun เลยอะไรเงี้ย แล้วก็เป็น cri damage skill หนึ่งด้วย เพราะว่าเราทำเป็น cri ร้อยเนี่ยยังไงมันก็ได้ใช้ตรงนี้แน่นอน ก็เลยทำเป็นแม่น skill หนึ่งนะ หรือว่าใครอยากทำเป็นแม่น skill สองก็ได้นะ จะได้เพิ่มโอกาสเกราะแตกเข้าไปได้เหมือนกันแล้วแต่คนนะ แต่ส่วนตัวผมใช้เป็นแม่น skill หนึ่งเพราะผมอยากให้มัน stun เอาเป็นแบบป่วนๆอะไรเงี้ย ส่วน flag ข้างซ้าย flag ข้างซ้ายก็ต้องบอกก่อนว่าผมใส่ไปก่อน ที่ผมใส่เนี่ยคือผมใส่ไปก่อน <laughs> เออแต่ใจจริงเนี่ยผมอยากใส่เป็นลด damage ธาตุไฟเยอะๆนะเออเพราะบางครั้งมันแบบโดนคาสนาแบบดาบมาเงี้ยมันก็ยืนไม่ค่อยไหวเท่าไหร่เออก็เลยอยากจะได้แบบ artifact กันธาตุไฟ แต่ถ้าเกิด จริง ๆ มันใส่กันธาตุเยอะๆก็ได้นะ แล้วก็ใส่ตีธาตุน้ำเยอะอะไรเงี้ยเพราะว่าธาตุน้ำส่วนใหญ่มันเป็นตัวแบบ support ใช่ไหมเออมันมีตัว damage แค่ไม่กี่ตัวอาจจะเป็นถ้าเรากดเจอส่วนใหญ่มันก็จะเป็นดีเคน้ำอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็แพนด้าน้ำอะไรมันจะได้แบบสู้ได้นะเอาไปกระทุ้งสวนสวนสวนเข้าไปแป๊บเดียว ก็ประมาณนี้แล้วกันทุกคนสำหรับ rune อาร์ ที เอ แล้วก็ Artifact เดี๋ยวเราไปดูคลิปตัวอย่างแล้วกันว่าผมเล่นประมาณไหนนะ โอเคครับนี่ทุกคนตานี้ฝั่งนู้นมันก็จะกดเป็นตัวแนวแนวทีมสารมา ซึ่งผมก็จะกดตัวหนาๆไปเลยก็จะเป็นพวกแกปซู อาร์คมืดลิงอะไรพวกนี้ก็ลิงมันลด damage ได้แล้วก็มาเพื่อเผื่อมันจะได้เกรดอะไรเงี้ยนะผมก็เลยกดไปโอเคเดี๋ยวเราไปลองดูแล้วกันนะว่าไอ้เกมนี้มาเล่นยังไง ปึ๊บนี่ผมเอาตัวใบสันออกนะเพราะผมกลัวที่จะโดน buff ดาบแล้วก็กระซวกทีเดียวตาย อ่า เราแกปซูดูดไปคือผมกะให้มันเข้า turn เลย ให้มันแบบถอยลูกเต๋ามาเลยอย่างน้อยก็ครึ่งหลอดอะเต็มที่อ่ามันก็ถอยมาก็ยังไม่ถึงครึ่งหลอดนะแล้วลิงเราก็กระทุ้งไปนี่ตายผมก็คือกะให้ผีมันสวนมาเลยนะเออเพราะว่ายังไงผมว่าเราไม่ตายนะไอ้ที่เราจะตายเนี่ยคือปืนกล ถ้าปืนกลปิด passive ได้สักตัวเนี่ยคือเราแตกแน่นอนแต่มันปิดไม่ได้ไงมันเกาะแตกอย่างเดียวอ่ะแล้วเราก็สวนไป stun ด้วยลิงเรานี่เห็นไหมแทง stun ดีมากเลย เอออ่ะฝั่งนู้นก็ลง skill มาอีกเราก็ตีเข้าไปนี่เราได้ torrent นะนี่ผมก็เลือกที่จะ torrent ปืนกลนะเพราะว่ามันติด glancing อยู่ถ้าเกิดตีผีก็คงไม่น่าแตกอ่าลิงเราได้ อี เอ็กซ์ อ่าไอ้นกแก้วตัวนี้น่าจะเป็น crit damage นะเนี่ย แรงมาก เราก็ดูดผีเข้ามา เรียบร้อยเราก็ชนะไป ไอ้เกมนึงเกมนึงไปเกมนี้อ่ะเกมนี้สนุกทุกคนเกมนี้มันจะตีกันยับเลยมันตีไปตีมาเกมนี้คือนานมากเกมนี้ผมถ้าจำไม่ผิดผมน่าจะฆ่าคีเมล่าก่อนนะเออนี่ ก็เป็นทีมเนี่ยตีตีสู้กันฝั่งนู้นคือ buff แดงมาเยอะมากเลย แล้วเราไม่ได้กดไอ้นี่มาด้วยนะเตเมนะ นี่เขา buff ตีเรา บักดูลิงดิเห็นไหมลิงโดนต่อยมาคือเลือดลดแบบนิดเดียวอ่ะแล้วเรามีแก๊ปซูกับอาร์คมืดคอยแบบช่วยฮิวช่วยฮิวเรื่อยๆอยู่อันนี้คือเห็นไหมทุกคนเราตีเพื่อที่จะเอาเกรด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือถ้ามันติด buff แดงเนี่ยแล้วเราใช้ skill สองเนี่ยเดี๋ยวแป๊บเดียวมันก็วนมาถึงเธอละ อันนี้เขาเปิดเกาะเราปุ๊บเราตีไปเดี๋ยวถ้าเกิดเรามี skill สองเดี๋ยวผมจะใช้ตลอดเลยนะทุกคนเราสังเกตนะ ลิงเนี่ยผมจะกด skill สองเสมอ อ่าเนี่ย buff แดงเราติดเรามีโดนหักดาบกับ glancing อยู่นะ เดี๋ยวลิงเราจะเข้า turn แล้วอันแต่ตอนนี้เราเดินหักดาบอยู่ อ่าเราล้างเก็บสู้เราล้างไปเรื่อย ปุ๊บมัน buff ปีกถ้ามัน buff ปีกเราก็ไม่ต้องสนนะเราตีไปเลยปั้งเห็นไหมเราก็ได้เกรดอีกใน X ด้วยนี่ตีเข้าไป เกมนี้มันก็จะตีสวนตีสวนกันอย่างเงี้ยทุกคน buff แดงแต่คือว่า buff buff แดงของมันเนี่ยมันเป็นห้าม heal กับตัว glancing แล้วก็ buff ปีกแดงนะมันก็เลยไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ คือถ้ามันเป็นเกาะแตกมันจะน่ากลัวเพราะว่าทีมรับมันไม่ค่อยชอบตัวเกาะแตกนะ อย่างนี้ผมก็ตีแล้วก็โชคดีนะลบ buff ได้ติด provoke ด้วย เขาก็ฮิวไปเราก็เข้าแต่คีนี่แหละเอาคีให้มันตายก่อนนี่เห็นไหมติด glancing แล้วเราใช้ skill สองเนี่ยมันก็จะได้เกรดกลับมานะ นี่ตีเข้าไปโอ้โหเดี๋ยวเป็นไง อาร์คมืดเรานี่คือถึกมากถ้าเกิดเพื่อนยืนครบนะ เพื่อนยืนครบนี่คิเมล่าตีไม่เข้าเลย เฮ้ยเราได้เอ็กแล้วนี่โอเคเราฆ่าคีได้ทุกคนเดี๋ยวไอ้เพียวเนี่ยมันจะชุบชุบขึ้นมาอีกนะเพียวมันมี skill ชุบด้วย แล้วก็มีกลางโล่นะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะค่อยๆนวดไปเรื่อยๆแล้วกัน เกมนี้มันต้องค่อยๆนวด ก็เปิดเกาะมา แต่ว่าตัว damage เขายังไม่เกิดนะ เราก็ไม่ต้องกลัว ค่อยๆตีไป ตีไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาชุบมาละปึ๊บ นี่คิเมล่า กลางโล่อีก สดชื่นเลย ไม่เป็นไร เราก็นี่เห็นไหม stun ไป counter stun เราก็นวดคิเมล่าไปเรื่อย เอาให้มันเกาะหาย นี่เราก็นวดเข้าไป ให้ลิงกด skill สองตลอดเนี่ยนี่โชคดีนะเราลบแบบติดทุกคน อะไรเอกด้วย ตีเข้าไป แคปซูลดูด อ่า ลิงเข้า turn อีกได้ปะมันเข้า turn ไวมากเลยนะทุกคน ทำ speed แค่ร้อยยี่สิบกว่าเนี่ย ผมว่าอย่างน้อยทำ speed ไว้สักร้อยหนึ่งอ่ะ เออ อย่างน้อยสักร้อยหนึ่งอ่ะ ถ้าเกิดลิงแบบเร็วมากๆ ผมว่า damage มันน่าจะไม่ค่อยมีนะ แต่ตัวอย่างที่บอกไปลิงผมทำแบบเป็น damage มาด้วยนะ เดี๋ยวเราก็จะเข้า pure อย่างเดียวละ ตีเข้าไป นี่แล้วเราได้เกรดครึ่งหนึ่งนะ ตีเข้าไปครับ นี่โอ้โหตีได้เกรดอีก โอ้โห ไปไง โหดมาก คือเมื่อก่อนมันตีได้เกรดหรือเปล่าผมไม่รู้นะ แต่ตอนนี้มันได้เกรดอะโอ้โหแม่งโหดมากเลย เออสองเกรดนะเดี๋ยวดูตอนนี้ผมเจอกับพี่เหน่งจูดานนะนี่ไอดอลผมไอดอลผมเมื่อก่อนพี่เหน่งชอบเล่นดีเคมืดนะ ผมดูแกทุกวันเลย เออวันนี้เราไปเฉือนพี่เหน่งหน่อยหน่อยเลยเอ๊เป็น สองอปะทะลิง อ่า นี่เขาวางระเบิดเรา วางระเบิดลูกที่หนึ่ง ดูเสือกัดเรานะทุกคน มาแล้ว มาแล้ว บับบับโอ้โห จะตายเอา เปิดก่อนได้นี่ เปิดก่อนแล้วก็ลดเกรดไปนะ ไม่ใช่ลดเกรดดิ เราได้เกรด <laughs> อ่า นี่ ดีเคเขาก็จะติดเรามา แต่ไม่เป็นไร เราเป็นธาตุลมนะ บวกกับว่าเราลด damage อีก สามสิบห้าเปอร์ ก็ไม่เป็นไร เราจะตายเพราะออลมเนี่ยแหละ ถ้าออลมวางระเบิดเนี่ย ผมว่าลิงผมน่าจะแตก ตีไปได้เกรดอีกห้าสิบ เห็นไหมทุกคนแป๊บเดียวมันก็เข้า turn แล้ว แป๊บแป๊บวน turn มา นี่ แล้วเราก็ดูดเข้าขวดมา ดีเคฟาดไป ผมกลัวมันติดพิษไม่ตายนะ ผมก็เลยตีซ้ำไปเลย อันนี้ดีเคเราได้ X นะเขาวางระเบิดดีเคสวย เอ้าลิงเรา X ได้เกรดคืน นี่ดูได้เดี๋ยวแป๊บเดียวมันได้มันเข้า turn อีกแล้ว นี่เห็นปะพอไอ้เจ้าดีเคมันเข้า turn เนี่ยแป๊บเดียวลิงเราก็ได้ turn อีกรอบหนึ่ง จัดติดมา อันนี้ผมก็ตีไปเลยนะ ตีเอาเกตปึ้ง ตีเข้าไป นี่เดี๋ยววน turn มาอีกแล้ว เห็นไหมลิงมันเข้า turn อีกแล้ว แป๊บเดียว พอเราใช้ skill สองเนี่ย อ่า นี่จะติดตุ้ม โอ้ย เราก็ทอเลนไปนะ ขอบคุณครับ โอเค เป็นไงทุกคนลิงนี่เนี่ยโหโหดมากเลยนะลิงลิงลมเนี่ยโอเคครับทุกคนลิงลมก็ประมาณนี้แหละไอ้เจ้าเห้งเจียเนี่ยแต่ก็ต้องเดี๋ยวผมบอกข้อเสียไปด้วยแล้วกัน ข้อเสียของลิงลมเนี่ยคือมันกลัวพวกตัว ซี ซี นะพวกตัว stun ตัวติดพิษอะไรเงี้ยมันจะ สู้ไม่ค่อยได้อย่างตัวเวลาผมเจอผมจะแบนพวกอย่างคาสนาเนี่ยไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ไอตัวที่เราควรกลัวเนี่ยมันจะเป็นพวกตัวที่มันตีไม่สนเขาเรียกว่ากันตายหรืออะไรสักอย่างอย่างแฝดไฟอย่างเงี้ยแฝดไฟมันมียิงอย่างเวลามันไปยิงพวกตัวที่มันมี passive กันตายหรือว่าลด damage อะไรเงี้ยมันจะยิงทะลุนะซึ่งตัวพวกนี้ผมก็จะแบนนะเออแต่ถ้าเกิดเป็นตัวแบบกัสซันด้าซันย่าอะไรไอ้พวกตัวเจาะผมไม่ค่อยแบนเท่าไหร่เพราะว่าลิงมันยืนไหวนะด้วยแต่มันมีลด damage สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็ช่วยได้อีกอย่างหนึ่งก็เวลาโดนทีม ซี ซี เนี่ยไอ้พวก stun พิษอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าปิดพวก passive แบบลิงมันก็จะไม่ค่อยชอบเหมือนกันแต่ถ้าเป็นทีมที่แบบตีตีอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเก่งหน่อยเพราะว่ามันได้เกรดบ่อยเนาะอีกอย่างหนึ่งคือบางคนก็อาจจะลิงเล่นลิงเลดร้อยอะไรเงี้ยลิงมันก็แต่ผมว่าการเล่นเลดร้อยอ่ะมันก็แล้วแต่ดวงอ่ะคือถ้ามันจะติดมันก็ติดทุกคนสำหรับลิงลมนะแล้วก็เลดร้อยเออก็อย่างที่ผมบอกไปลิงผมก็ทำ rune ประมาณนั้นแหละใน อาร์ ที เอ โอเคทุกคนคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันก็ฝากร้าน Pay to Win Top Up ไว้ด้วยนะทุกคนร้านเติมเกมที่จริงใจใครที่สนใจแพ็คไหนก็แคปส่งไปในไลน์ให้เขาดูได้เลยแล้วเดี๋ยวเราก็เติมให้นะซึ่งก็ถูกกว่าเติมเองแน่นอนจาก สามพันสองร้อย เนี่ยก็จะเหลือประมาณ สองพันแปดร้อย สองพันเจ็ดร้อย นี้ก็ไปเติมกันได้ไปเติมกันได้โค้ดก็ nine KNT นะครับทุกคนโค้ดของช่องเราไปนะทุกคนบ๊ายบายเจอกันตัวละครหน้าเดี๋ยวผมจะมีตัวละครออกมาเรื่อยๆแล้วกันสำหรับช่องเราไปแล้วเจอกัน